วิธีที่จะทำให้เรารวยขึ้นมาได้นะคะจากคุณพี่วันนี้
ครับผม งั้นลงไปทำกันเลยไหมครับ
จัดไปค่ะ
โอเคครับ เอาซอสมาทาบนแป้งนะครับ
อ่าฮะ แป้งนี่คือเราอบมาแล้ว
ลอง อบมาเรียบร้อยแล้วครับครับทาซอส
อือฮึ อือ
ลองทาดูไหมครับ
อ๋อต้องต้องลองทา
ครับผมทาทาให้ทั่วเลยนะครับ
อู้ถ้าทาแรงๆมันมันกรอบแตกได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าสูตรของเราจะเป็นแป้งบางกรอบอยู่แล้วครับ
อ๋อโอ้อันนี้ก็คือแบบเป็นเอ่อน้ำจิ้มสำเร็จใช่ไหมเขาเรียกน้ำจิ้มหรืออะไรน้ำอะไรเนี่ย
เป็นเป็นตัวซอสครับตัวซอสทาพิซซ่าใช่ครับ
ตัวซอสเอาที่ซอสเรียกซอส
ซอสเราจะมีห้าอย่างครับ
โอ้เป็นนกเป็นนอกเราเรียกน้ำจิ้ม <laughs> ซอสหอมมากอ่ะอันนี้คือเราจำเป็นต้องทาเต็มไหมคะ
ไม่จำเป็นครับ
อ๋อเพื่อความสวยอย่างนี้เนาะแค่นี้เนาะ
ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็หยิบกุ้งมาใส่นะครับ
หยิบกุ้งมาใส่ประดับประดาดีอ่ะ
ครับผม กระจายหน้าออกมานิดนึงก็ได้ครับ
อ๋อกระจาย
ครับผม แล้วก็ใช้ซอสนะครับ ใช้ซอสทาลงบน
ก็ซอสตัวเดิมอีก
ใช่ครับ ลงบนกุ้งนิดนึงเพื่อให้มันเพิ่มรสชาติในในการ
กุ้งอ๋อ ให้มันแทรกซึมเข้าไปใน่เนื้อกุ้งเนาะ
ใช ใช่ครับ หลังจากขั้นตอนนี้ก็ขูดชีสได้เลยครับ
ไม่เคยขูดชีสเลยในชีวิตเนี้ยคือขูดเหมือนขูดมะละกอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับ
ต้องใช้แรงอ่ะวืดอุ้ย
ใช่
วืดอุ้ยเยอะไหมคะต้องใส่แบบเยอะๆหน่อยเนาะชีสเนาะ
ใช่ครับ
มันต้องแบบอือหือ
พิซซ่าต้องมีชีสครับถึงจะอร่อย
ใช่
ครับ
อ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วนอ้วนไม่กลัวนะฮะอันนี้ได้ครึ่งหนึ่งหรือยังฮะ
ยังเลยครับ
ยังเลยอู้
รู้สึกว่าชีสมันไม่ค่อยออกเลยนะครับ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> ใช้ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับผม
มันต้องขูดแรง โอ้ my god ทุกคนมันจะต้องใช้แรงมากจริงนะดิฉันว่าดิฉันก็แรงเยอะแล้วนะเอาจริงๆฮะแค่ขูดชีสก็เหนื่อยแล้วค่ะโอ้โหอูใช้ชีสเยอะมาก
ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าอบได้เลยนะครับผมอุณหภูมิเต็มที่เลยครับ
อ่าฮะ
สองร้อยสามสิบ องศา จะใช้เวลาประมาณ
อืม
สี่ นาทีครับ
มันดูเหมือนจะง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายครับ
แต่ว่าหนูว่ามันจะยากตรงนี้แหละไอ้คนคนที่ทำสูตรมาเนี่ย
ตัวตัวซอส ก็คือแฟรนไชส์จะส่งอยู่แล้วครับ
<laughs> อือฮะ
คือสาขาแต่ละที่ก็จะได้สูตรมาแบบนี้เหมือนกันทุกที่เลย
อือฮึ พี่ก็คิดสูตร
ใช่ครับซอสมันจะมีทั้งหมด
ของพี่เองปรับเอง
ห้าอย่างครับ จะมีตัวซอสคาโบนาร่า
อือฮะ
ซอสพริกไทยดำ
อือฮะ
ซอสกะเพรา แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ซอสพิซซ่าครับ
รายละเอียดมันเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะอุ้ยชีสเริ่มแบบว่าเริ่มแบบละลายแล้วค่ะคุณแล้วถ้าแตนซื้อเป็นชายคุณพี่ไปเนี่ยสามารถทำหน้าพิซซ่าเพิ่มได้อีกไหมหนูอะ
จริงๆทำได้ครับ ก็คือบอกกับทางผม ผมก็สามารถช่วยกันคิดสูตร
อ่าฮะ
แล้วก็คิดออกมาว่าจะต้องเป็นในรูปแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นอาจจะทำเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะทดสอบให้ลูกค้าลองชิมดูก่อนว่าผลตอบรับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ถ้าผลืตอบรับดีก็อาจจะเอามาขายได้นะในอนาคต
ม เคยคิดแบบว่าพิสดารสุดคือแบบพิสดารสุดแล้วแบบยังอยากทำอยู่แต่ยังทำไม่ได้มีไหมฮะ
แกงเขียวหวานไก่มัสมั่นไก่อะไรประมาณนี้ครับ
อื ม
ที่คิดไปที่กำลังจะออกมา
แค่พูดก็อร่อยแล้วค่ะ
ครับ อยากให้อะไรที่มีความเป็นไทยอะครับมาผสมผสานกับความเป็นอิตาเลียน
เขียวหวานเนี่ย อือฮึ อื
อยากให้มัน mix and match แล้วก็คนไทยได้อรรถรสในการทานด้วยอะครับ
ม ที่สำคัญคือต้องรสชาติถึงด้วยนะถึงใจคนไทยนะฮะ
ใช่ครับรสชาติต้องถึงใช่ครับ
อุ๊ย อันนี้
น่าน่าจะใกล้ไหม้
น่าจะได้แล้วเนี่ยใช่ไหม
ได้แล้วครับไหม้ไปนิดหนึ่งครับน่าจะ
อุ๊ยไม่ไม่ไปนิดนึงด้วย แล้วอย่างนี้ทำไมทำไงคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยตัดขอบออกก็ได้ครับ
อ๋อแต่ขอบออกโอเค
อย่างนี้นะครับ
มัวแต่คุยกัน
ความไหม้มันจะมีบ้างแบบนี้ครับก็คือถ้ามันไหม้อย่างนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดขอบออกไปบ้างนิดหน่อยครับ
อ่ะฮะ อื ม
แล้วก็ใช้ตัวมีดตัดเลยครับ
อุ้ย อุ้ย แล้วอย่างนี้มันต้องเป็นกี่ครั้งคะเนี่ยแบบ
สี่ครั้งครับ
อยากลองจังเลยอะค่ะ
ได้เลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครั้งเดียวก็น่าจะขาดแล้วครับเพราะแป้งเรากรอบ
เฮ้ยเอาเหรอคะ อ๋อหนูก็เล่นเยอะไปเนาะ
ครับผม <laughs>
ตัดแล้วมันเป็นสองอันน่ะ
ปกติก็จะแค่ครั้งเดียวครับชึบซ้ายชึบขวา แล้วก็เสร็จเลยถ้าเกิดโยกไปโยกมามันก็จะจะมีรอยเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อมันจะ อ๋อ ไอเราก็กลัวมันไม่ขาดที่ไหนได้
มีดคมมากเลยครับ
มีดคมมาก
<laughs> ครับ
เรียบร้อยอะ
จากนั้นก็ใส่ผักครับแต่งหน้าเพื่อความสวยงามครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ ง่าย